สวัสดีครับชาวราศีกันย์นะครับ มาดูกันว่าสัญญาณสิ่งดีๆที่จักรวาลเนี่ยจะส่งให้คุณในปี 2026 นะครับ หรือสัญญาณดีๆที่จะเริ่มเข้ามาเนี่ยหลังปีใหม่นี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ ใครที่มาเจอคลิปนี้นะครับ ผมมองว่ามันไม่ได้เป็นความบังเอิญเนาะอาจจะเป็นพลังงานหรือเป็นสัญญาณดีๆอะไรบางอย่างที่จักรวาลเนี่ยต้องการอยากจะให้คุณรู้นะครับ ใครมาเจอกันแล้วก็ลองมาฟังกันดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอคนละ1ไลค์เนาะคนละ1การติดตามคนละ1การแชร์นะครับ เพื่อเปิดรับพลังงานดีๆกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สัญญาณสิ่งดีๆครับในช่วงปีใหม่นี้ที่จักรวาลจะส่งให้กับชาวราศีกันย์ครับ มีสัญญาณอะไรนะครับ มีสัญญาณอะไรเข้ามา Stepping into power ครับ you are strong beyond measure นะครับ คุณแข็งแกร่งมากกว่าที่คุณรู้ Wondrous Universe ครับ Walk into beauty เหมือนเป็นพลังงานของพ่อมด ในไพ่ใบนี้นะครับ เป็นพลังงานของแบบพ่อมดที่มีเวทมนต์ที่ใช้พลังงานเนาะเขาเรียกว่าใช้การปรับพลังงานต่างๆ มันคือสิ่งมหัศจรรย์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ answering the call ครับ the time is now นะครับ ถึงเวลาแล้ว เวลาอะไรนะครับ เวลาของการได้รับความโชคดีจากตัวคุณ ในพลังงานของไพ่3ใบนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าชาวราศีกันย์เนี่ย เป็นพลังงานของคุณบางคนแล้วกันเนาะ คุณบางคนเนี่ย ขอกับจักรวาลครับว่าขอให้มีโอกาสดีๆเข้ามา ขอให้ชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้น ขอให้ชีวิตพลิกฟื้นนะครับ ไปสู่จังหวะที่ดีขึ้น นี่คือสัญญาณ และเมื่อไพ่3ใบนี้ขึ้นมาผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นแมสเสจที่บอกกับคุณว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่จบลง จบลงในที่นี้มันอาจจะเป็นการจบที่ทำให้คุณมีประตูบานใหม่ ที่ทำให้คุณมีโอกาสใหม่ๆเนี่ยเข้ามาหาคุณ คุณ manifest อะไรอยู่แน่นอน คุณ manifest งาน คุณ manifest โอกาส คุณอาจจะ manifest กับชีวิตที่ดีขึ้น คุณเห็นภาพของตัวเองแล้วครับว่าชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยของคุณมันคืออะไร และ คุณเนี่ยกำลังพาตัวเองไปสู่ตรงนั้น คุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่คล้ายๆกับไพ่ใบเนี้ยคล้ายๆกับไพ่ The Hermit นะครับที่ เป็นคล้ายๆกับฤาษีเนาะ มันเหมือนกับว่าคุณเห็นแสงสว่างส่องนำทางชีวิตของตัวคุณ คุณไว้วางใจจิตวิญญาณของตัวคุณ ให้ guideline เส้นทางหรือนำทางชีวิตของคุณ ดังนั้นชาวราศีกันย์ในไพ่พลังงาน3ใบเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีคำตอบอะไรบางอย่างที่รอคุณอยู่ รอความกล้าของคุณ รอความเชื่อใจของคุณ รอความมั่นใจของคุณที่จะ พาชีวิตของคุณไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น และผมมองว่า ไพ่3ใบเนี่ยมันคือสัญญาณความโชคดีที่บอกถึงเส้นทางใหม่กำลังจะเปิดออกให้กับคุณ ลองมาดูกันนะครับว่ามีสัญญาณอะไรดีๆสำหรับชาวราศีกันย์ อีกบ้าง สัญญาณความโชคดีที่จักรวาลจะส่งให้คุณนะครับ Page of Coins ครับ Page of Coins หรือเด็กเหรียญเนี่ยก็อาจจะเป็นไพ่เกี่ยวกับการเริ่มต้นเนาะ เริ่มต้นธุรกิจ เริ่มต้นงาน เริ่มต้นไอเดีย เริ่มต้นลงมือทำ อะไรบางอย่างที่สร้างคุณค่าให้กับตัวคุณ สร้างเงินให้กับคุณ สร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นนะครับ หรือสร้างสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น สร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมนี้ได้ด้วย มันอาจจะเป็นการที่คุณอาจจะเริ่มบริหารจัดการการเงิน หรือมันอาจจะเป็นการที่คุณเริ่ม ใช้พลังงานของจิตวิญญาณหรือเสียงภายในของตัวเองมากขึ้น มันมีสัญญาณเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้น เด็กใหม่ เด็กจบใหม่ เทรนนีนะครับ การเริ่มต้นงานใหม่อะไรแบบเนี้ย ไม่ว่าตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่นะครับ มันคือพลังงานของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ The Tower ครับ อย่างที่ผมบอกไปว่า ในไพ่3ใบเนี่ย ผมรู้สึกว่า คุณขอให้ชีวิตของคุณดีขึ้น นั่นแสดงว่าอะไรที่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น อะไรที่มันไม่ได้คู่ควรกับคุณ มันจะมีการพังทลายลง The Tower คือการพังทลาย แต่ The Tower เป็นไพ่ที่มาบอกว่าอย่ายึดติด แต่จง ยอมรับตามความเป็นจริงแล้วก็ ดำเนินชีวิตต่อไป หลายๆคนนะครับ ในไพ่ใบนี้ The Tower มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ เสพข่าวอยู่ตอนเนี้ยนะครับ บางคนอาจจะเจอสถานการณ์น้ำท่วม บางคนอาจจะเจอสถานการณ์อะไรอยู่ก็ตามมันคือการพังทลายลง อย่างคนที่ผมรู้จักที่อยู่หาดใหญ่หรือสงขลาเขาก็บอกว่าโหแบบทุกอย่างมันหายไปหมดเลย ถ้าคุณลองดูในตต.เนาะธุรกิจอะไรบางอย่างที่ผมลองถ่ายฟรีแล้วเจอธุรกิจอะครับ ที่ผมเจอคือ ปิดกิจการไปเลย คือมันเหมือนกับว่า ครั้งนี้มันหนักสำหรับเขามากๆนะครับ จนแบบไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง แต่ผมมองว่ามันคือพลังงานของ Tower ตรงเนี้ยมันคือสิ่งที่บอกว่ามันกำลังมีประตูบานใหม่รอคุณอยู่ ผมก็เลยจะบอกว่า อะไรที่คุณคาดหวัง อะไรที่คุณไม่ได้ อะไรที่คุณผิดหวัง อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสูญเสียอะไรบางอย่าง มันคือการที่จักรวาลกำลังบอกว่ามันมีประตูบานใหม่ มันมีโอกาสบางอย่างที่ดีเนี่ยกับคุณเนี่ยรอคุณอยู่ ดังนั้นเนี่ยมันแค่อยู่ที่ตัวคุณว่าจะลุกขึ้นมานะครับ หรือสร้างกำลังใจในตัวเองขึ้นมาเนี่ยได้หรือเปล่านั่นเอง ดังนั้นผมมองว่าสำหรับชาวราศีกันย์นี่คือสัญญาณของความโชคดีบางอย่างที่รอคุณอยู่ ในสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณไม่ดี ในสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณทำไมต้องลำบากจัง ทำไม ต้องเจอเรื่องราวต่างๆที่คุณเจออยู่ แต่ในพลังงานเหล่านั้นเนี่ย มันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ มันมีเมล็ดพันธุ์ของความโชคดีที่ซ่อนอยู่ มันมีเมล็ดพันธุ์ของโอกาสบางอย่างที่ซ่อนอยู่ Three of Coins ครับ สัญญาณของการเงินอีกแล้วนะ The Empress สัญญาณของความอุดมสมบูรณ์นะครับ Ace of Wands สัญญาณของเกี่ยวกับอาชีพ การงาน การเติบโต การเรียน หรือการประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่คุณหวังเนาะ เกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับการเรียน เกี่ยวกับอาชีพ เกี่ยวกับชีวิตของคุณ The Wheel of Fortune นี่เลย กงล้อแห่งโชคชะตา นี่คือจังหวะเวลาของคุณ ผมมองว่าในช่วงปีใหม่เนี่ย พลังงานมันเปลี่ยนเนาะ เรื่องราวดีๆ พลังงานของสิ่งเก่าๆที่มันไม่ใช่ มันกำลังถูกจบลงนะครับ เพื่อให้คุณมีพื้นที่ว่างเนี่ยเกี่ยวกับสิ่งใหม่ อาจจะเป็นโชคลาภ อาจจะเป็น โอกาส อาจจะเป็นโชคชะตาอะไรบางอย่างที่กำลังหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงเข้ามาให้กับคุณ Queen of Swords ครับ ใต้สำรับเนี่ยมันคือความเชื่อใจความมั่นใจนะครับในตัวคุณ หรือบางคนก็อาจจะเป็นพลังงานของตำแหน่งการเติบโตในตำแหน่ง หรืออาจจะเป็นการผันตัวเองไปทำธุรกิจกิจการของตัวเองนะครับ หรือไปขยับขยายใน line product ใน line สินค้าในรายธุรกิจของคุณจะทำอะไรต่อไปนะครับ ในปีหน้าผมก็ ปีนี้ผมก็แบบอยากจะขายกำไลหินเนาะผมก็ทำขายแล้วนะครับปีหน้าอาจจะเป็นแบบอยากทำเทียนหอมขายอะไรแบบเนี้ยนะครับ มันก็อาจจะเป็นแบบเนี่ยคุณมีไอเดียอะไรที่คุณอยากจะทำแล้วมันได้ลงมือทำมันมีสัญญาณของแบบ คุณได้ทำมันมีสัญญาณของแบบ ลูกค้าการติดต่อมาของแบบ บุคคลหลายๆคนอะไรแบบเนี้ย แล้วผมรู้สึกว่า Three of Coins เนี่ยมันคือกระแสการเงินที่แบบเป็นรากฐานทางการเงินที่ค่อยๆมั่นคง ค่อยๆเติบโต คุณบางคนอาจจะเป็นในลักษณะแบบ วางแผนทางการเงิน วางแผนอิสระทางการเงิน วางแผนอิสระในชีวิต วางแผนเกษียณนะครับ หรือวางแผนเกี่ยวกับการลงทุนอะไรบางอย่างก็ได้ผมรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานของการเงินที่คุณลงทุนไปแล้วจะได้กลับมา แล้วก็เงินอะไรก็ตามที่คุณเสียไปหรือจ่ายออกไปด้วยความรู้สึกขอบคุณ ความรู้สึกคุ้มค่า ความรู้สึกดีเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านั้นมันจะกลับมา มันเหมือนกับว่าชีวิตของคุณเนี่ยกำลังพุ่งทะยานเนาะ ชาวราศีกันย์ พลังงานของคุณกำลังพุ่งทะยานอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไปในทิศทางที่ดีขึ้น ไปในทิศทางที่แบบ จะบอกว่าไปในทิศทางที่พุ่งทะยานแล้วกัน ไปในทิศทางที่แบบคุณวางเป้าหมายไว้ว่าแบบอยากจะให้มันเป็นอย่างไรนะครับ ในชีวิตของคุณ อาจจะมีสัญญาณข่าวดีเกี่ยวกับตำแหน่งเงินตำแหน่งนะครับ หรือใครบางคนที่แบบ เป็นดีลขายที่หรือเงินก้อนใหญ่อะไรแบบนี้ก็อาจจะมีโอกาสสัญญาณข่าวดีเหล่านั้น คุณบางคนอาจจะได้รับเงินก้อนที่ไม่คาดคิดอาจจะเป็นโบนัสเงินปันผลนะครับ อะไรต่างๆเหล่านี้อาจจะเข้ามาหาคุณก็ได้ เดี๋ยวดูเพิ่มเติมหน่อย มีสัญญาณข่าวดี มีสัญญาณสิ่งดีๆอะไรเข้ามาอีกบ้างนะครับ ชาวราศีกันย์ Action ครับ Pay action เนาะ Now is the perfect time to act. Take inspire action toward your dream. Move forward with confidence นะครับ ไม่รู้แหละว่าคุณกำลังจะ take action ทำอะไรอยู่ แต่มันเป็นการลงมือทำที่พาคุณเนี่ยไปสู่ผลลัพธ์ของเงิน ความสำเร็จ ความสุข และอนาคตที่ดีขึ้นในปี 2026 นี้ครับ มันเหมือนมีสัญญาณของจักรวาลที่มาเคาะประตูหน้าบ้านคุณด้วยเนาะว่าออกมาได้แล้วออกมาได้แล้วนะครับ นี่คือสัญญาณที่ดี Adventure ครับ การผจญภัย Dare to do things differently. Manifest your travel dream. Move to new location มันเหมือนกับว่าคุณ manifest อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นเนาะว่าเหมือนคุณ manifest ชีวิตที่ดีขึ้น มันเป็นลักษณะของการผจญภัย การเดินทางสิ่งใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆ โลเคชันใหม่ นั่นแสดงว่าคุณบางคนอาจจะมีโอกาสได้ไปไกลนะ การเดินทางไกล ย้ายถิ่นฐาน ย้ายประเทศ เหมือนคุณอาจจะเคยได้ยินว่าแบบอยากจะให้ดวงเปลี่ยนไหม ลองพาตัวเองข้ามน้ำข้ามทะเลดูนะครับ อย่างผมเนี่ย ผมอยู่นราธิวาสเนาะ ผมรู้สึกว่า มันก็มีทะเลแหละ แต่ทะเลมันไม่ได้สวยเหมือนแบบภูเก็ต เหมือนอะไรแบบนั้นอ่ะ มันเล่นน้ำไม่ได้ เพราะว่าคลื่นมันแรงนะครับ ผมก็เลยเลือกที่แบบ อยากจะไปชาร์จพลังงานของตัวเองผมก็อาจจะเลือกไปเกาะเต่าไปเกาะพะงันอะไรแบบเนี้ยคือผมรู้สึกว่าที่นั่นมันอิสระจังเลยพระอาทิตย์ตกก็สวย น้ำทะเลก็ดีเล่นได้บรรยากาศ vibe มันดีหมดเลยอะครับคือปีหนึ่งผมจะไปเกาะเต่าแบบครั้งหนึ่งสองครั้งอะไรแบบเนี้ยนะครับเพื่อไปแบบ ไปว่ายน้ำไปดำน้ำ ไปชาร์จพลังงานของตัวเองไปอยู่กับธรรมชาติจริงๆอะไรมันไปแบบตากแดดให้ตัวดำอะไร <laughs> นั่นแหละครับคือเมื่อคุณข้ามน้ำข้ามทะเลอย่างที่ผมไปเกาะเนาะเกาะมันก็ข้ามน้ำข้ามทะเลอ่ะมันทำให้ไปเจออะไรดีๆเยอะมากไปเจอผู้คนที่ดี หรือเวลาที่คุณอยากจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยจักรวาลมอบความโชคดีอะไรให้กับคุณบ้างเนี่ย คุณลองพาตัวเองไปในสถานที่ที่อื่นที่ไม่ใช่ที่เดิมๆคือถ้าเราอยู่ในที่เดิมๆสมมติ คุณอยู่บ้านตื่นมาไปทำงานเป็นรูทีนที่มันเป็นเส้นทางเดิมๆแน่นอนว่ามันไม่ได้มีพลังงานอะไรเปลี่ยนคุณลองมองในมุมมองนี้เนาะว่าอะไรที่เราทำซ้ำๆเดิมๆผลลัพธ์มันเหมือนเดิมอะไรที่เราอยู่ในพลังงานเดิมๆมันก็ได้แบบเดิมๆใช่ไหมครับดังนั้นมันจะไม่ได้เห็นอะไรใหม่ๆแต่ผมเนี่ยเวลาที่ผมไปเที่ยวเลยอะไรแบบเนี้ยผมจะเห็นถึงความโชคดีอะไรบางอย่างที่แบบเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็คือการรีเช็คกับตัวเองว่าพอเราแบบลองเปลี่ยนที่พอเราลองออกเดินทางพอเราลองแบบไปเที่ยวพอเราลองแบบไปในจังหวัดใหม่ๆไปในประเทศใหม่ๆอะไรแบบเนี้ยมันทำให้เราเห็นความโชคดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนั่นเองและผมเชื่อว่าชาวราศีกันย์เนี่ย ของขวัญความโชคดีที่จักรวาลจะส่งให้คุณคือชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ที่คุณ manifest ไว้นั่นเอง ผม manifest คือผมไม่ได้อยากทำงานประจำแล้วเนาะผมไม่ได้อยากจะเป็นแบบลูกจ้างเขาละนะผมก็เลยเนี่ยผมมาเจอช่องผมมา อ่านไพ่ผมมาทำคอนเทนต์ผมมาขายกำไลผมมาทำเทียนขายหรืออะไรแบบเนี้ยผมรู้สึกว่า มันก็เป็น manifest ที่เรา เห็นนี่หว่าแล้วมันก็เป็นชีวิตที่เราแบบ ขอมาตลอดว่าฉันไม่ได้อยากทำงานประจำอยากจะอยู่ที่ไหนทำงานก็ได้มีเงินเข้ามาแบบ เลี้ยงตัวเองได้อะไรแบบเนี้ยนะครับนั่นแหละ มันคือพลังงานของเราไม่ว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ทำงานอะไรอยู่ก็ตามมันก็คือพลังงานของคุณมันคือสิ่งที่เป็นคุณอ่ะมันคือพลังงานชีวิตของคุณอ่ะแต่อนาคตของคุณมันจะเป็นอย่างไรต่อไปอนาคตผมอาจจะไม่ได้อ่านไพ่แล้วผมอาจจะไปทำอย่างอื่นอะไรแบบนี้ก็ให้ชีวิตมันพาไปให้จังหวะมันพาไปอะครับโดยที่แบบไม่ต้องไปเร่งรีบมันเนาะ Past life ครับ ก็คือการปล่อยอดีตนั่นเอง Release your past life karma. You are and also with deep wisdom. Healing your past life will raise your vibration. การปล่อยวางอดีตนั่นเอง ผมไม่รู้แหละว่าคุณเจออะไรมา แต่ไพ่ใบนี้คือการบอกว่าปล่อยอดีต ปล่อยสิ่งที่มันพังทลายลง และอนุญาตให้ตัวเองได้รับสิ่งใหม่ นั่นเอง นั่นคือ message ที่เข้ามานะครับ ก็นั่นคือสัญญาณชีวิตที่ดีขึ้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สัญญาณความโชคดีอะไรบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณครับ ชาวราศีกันย์ แต่แน่นอนว่ามันต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ มันจบลงอ่ะ เพราะว่าไพ่ The Tower มาแล้วก็ไพ่ Past Life ก็คือชีวิตในอดีตของคุณอ่ะ อะไรที่มัน เป็นพลังงานเก่าของคุณแล้วเนี่ย มันกำลังจบลง สมมติคุณ ทุกวันนี้ผมเตือนตัวเองเนาะ มันก็มีบ้างที่มันเป็นความคิดที่แบบกังวลเรื่องเงิน ผมก็จะตอกย้ำตัวเองกลับไป ทันทีว่าความเชื่อเหล่านั้นนะมันคือความเชื่อของตัวตนเก่าของฉันที่มันเป็นความกลัวอยู่ แต่ฉันมีความเชื่อใหม่แล้ว ฉันเชื่อว่าฉันอุดมสมบูรณ์ ฉันเชื่อว่าฉันแบบ ร่ำรวยอะไรแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็มี Soul Awakening ครับ Awakening Crystal. I am awakening to my true essence and I am a full expression of my soul vibration. Vibration มาถึง2 message vibration คือคลื่นความถี่ นั่นแสดงว่าเมื่อคุณปรับคลื่นความถี่ให้ตัวคุณ ให้พลังงานคุณ ให้จิตวิญญาณของคุณเป็นความโชคดี คุณจะปลดล็อกความโชคดีหรือปลดล็อกชีวิตของคุณได้นะครับ ขออีกหนึ่งใบนะครับ มีอะไรบ้าง manifestation ครับ เนี่ยคุณได้ manifest I am manifest positive outcome เมื่อคุณ คิดถึงชีวิต เมื่อคุณเชื่อว่าชีวิตของคุณมีอะไรดีๆชีวิตก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเงิน ไม่ว่าจะเป็นโอกาส ไม่ว่าจะเป็นความรัก ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นผู้คน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่มันเข้ามาหาคุณ มันคือสิ่งที่คุณ manifest เข้ามา ทั้งดีและไม่ดี ดังนั้นเนี่ยจงเลือกที่จะ manifest สิ่งที่ดีให้กับชีวิตของตัวคุณ และความโชคดีก็จะเข้ามานะครับ นี่ก็คือ message ครับทั้งหมดสำหรับชาวราศีกันย์ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณนะครับ และคนที่มาเจอคลิปนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในลัคนาหรืออยู่ในราศีกันย์ก็ตาม คลิปนี้เป็นของคุณ พลังงานนี้เป็นของคุณ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ